ปัญหาการแพร่กระจายเชื้อโรคในโรงพยาบาล เป็นปัญหาที่สำคัญ อันดับต้นๆ ในวงการสาธารณสุขมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน การแพร่กระจายเชื้อโรคในโรงพยาบาลมี 4 รูปแบบหลักคือ 1. Contact Transmission แบ่งเป็น 2 แบบย่อย ได้แก่ Direct Contact คือการแพร่ของโรคโดยการสัมผัสกับเชื้อของผู้ป่วยโดยตรง เช่น การสัมผัสรอยโรค Herpes simplex โดยไม่สวมถุงมือ หรือการสัมผัสรอยโรค Scabies ทำให้ผู้สัมผัสเป็นโรคตามไปด้วย และ indirect contact คือการแพร่ของโรคที่เกิดจากการสัมผัสทางอ้อม เช่น การถูกเข็มเปื้อนเลือดตำ ที่สำคัญที่สุดคือการแพร่เชื้อผ่านมือของบุคลากร ที่ไม่ได้ทำความสะอาดมืออย่างเหมาะสม หลังจากการให้การดูแลผู้ป่วยรายหนึ่งแล้ว เชื้อที่ปนเปื้อนอยู่บนมือของบุคลากรนั้น จะถูกนำไปสู่ผู้ป่วยรายอื่น 2. Droplet Transmission คือการที่โรคแพร่กระจายไปกับละอองฝอยขนาดใหญ่ โดยทั่วไปละอองฝอยจะมีขนาดใหญ่กว่า 5 ไมครอน และจะฟุ้งในอากาศไม่นาน แพร่ไปไม่ไกลนัก 3. Airborne Transmission คือการที่โรคแพร่กระจายไปกับละอองฝอยขนาดเล็กกว่า 5 ไมครอน ซึ่งด้วยขนาดที่เล็กทำให้ละอองฝอยที่มีเชื้อนั้นกระจายไปได้ไกลในอากาศ 4. Vector-borne Transmission หรือการติดเชื้อผ่านทางพาหะ โดยเฉพาะแมลง เช่น ไข้เลือดออก ไวรัสซิก้า มาลาเรีย เป็นต้น จากการรายงานผลการวิจัยหลายฉบับ พบว่าประเทศไทยมีภาระทางเศรษฐศาสตร์ จากปัญหาการติดเชื้อในโรงพยาบาลมากกว่า 100,000 ล้านบาทต่อปี เซนเมดผู้นำธุรกิจจัดจำหน่ายเครื่องมือแพทย์ในประเทศไทย ภูมิใจเสนอ e c a Air เครื่องกำจัดเชื้อโรคและฟอกอากาศบริสุทธิ์ระดับ ISO 1 e c a Air สำหรับใช้งานภายในห้องผ่าตัด หออภิบาลผู้ป่วยหนัก และห้องฉุกเฉิน เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อของผู้ป่วย และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน e c a Air เครื่องกำจัดเชื้อโรคและฟอกอากาศบริสุทธิ์มีทั้งหมด 3 รุ่น 3 ขนาด เพื่อตอบสนองความต้องการในการใช้งานในขนาดห้องและพื้นที่ที่เหมาะสม e c a Air S1 เครื่องกำจัดเชื้อโรคและฟอกอากาศบริสุทธิ์ ขนาด CADR ไม่น้อยกว่า 800 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง e c a Air S2 เครื่องกำจัดเชื้อโรคและฟอกอากาศบริสุทธิ์ ขนาด CADR ไม่น้อยกว่า 1,400 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง e c a Air S4 เครื่องกำจัดเชื้อโรคและฟอกอากาศบริสุทธิ์ ขนาด CADR ไม่น้อยกว่า 4,100 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง e c a Air สามารถฟอกอากาศให้มีความบริสุทธิ์ได้ถึงระดับ ISO 1 ตามมาตรฐาน ISO 644-1 โดย HEPA Filter ที่มีประสิทธิภาพไม่น้อยกว่าระดับ U17 อ้างอิงตามมาตรฐาน EN 1822 และ ISO 29463 ในการกรองอนุภาค ชุดกรองอนุภาคประกอบไปด้วย 1. ชุดฟิลเตอร์กรองที่ 1 คือ HEPA Filter เป็นแผ่นฟิลเตอร์ที่มีคุณสมบัติไม่น้อยกว่าฟิลเตอร์ระดับ U17 สามารถกรองอากาศที่อนุภาคไม่น้อยกว่า 0.3 ไมครอนได้ ประสิทธิภาพ 100% โดย HEPA Filter ยังมีเทคโนโลยี Electric ซึ่งมีสนามไฟฟ้าอยู่ในเส้นใยของฟิลเตอร์ สามารถดูดจับเชื้อโรคและแบคทีเรียต่างๆ 2. ชุดฟิลเตอร์กรองอนุภาค Molecular Sieve สามารถดูดซับอนุภาคที่มีสถานะเป็นแก๊ส เช่น ไอพิษจากสารเคมี สารอินทรีย์ และกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆ และยังมีชุด UV เพื่อกำจัดเชื้อโรคที่ติดค้างอยู่ใน HEPA Filter ได้ 100% ทำให้ไม่เกิดปัญหาวิธีการกำจัดขยะติดเชื้อ ซึ่งมีความยุ่งยากตามมาในภายหลังอีก Eco Air S1 S2 และ S4 สามารถเคลื่อนย้ายไปติดตั้งในสถานที่ต่างๆ ได้โดยสะดวก เซนเมดเรามีความพร้อมที่จะสนับสนุนให้บุคลากรทางการแพทย์ ดูแลรักษาผู้ป่วยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ด้วยนวัตกรรมและระบบบริหารงานที่มีธรรมาภิบาล การบริการที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานสากล ด้วยผลประกอบการที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง คือสิ่งยืนยันความสำเร็จ และเรายังให้ความสำคัญกับ ESG ดำเนินธุรกิจไปในแนวทางที่มุ่งเน้นการเติบโตแบบสมดุล ยั่งยืน และรุ่งเรืองร่วมกัน บริษัทเซนเมดจำกัดมหาชน เพราะลมหายใจของคุณ คือความห่วงใยของเรา